สวัสดีครับ เตรียมตัวให้พร้อมกับเกมอุ่นเครื่องสุดมันส์ระหว่างเรนเจอร์สและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมตช์กระชับมิตรนี้ไม่ได้เป็นแค่การวอร์มอัพธรรมดา แต่มันคือการชิมลางฝีเท้าและแท็กติกสองยักษ์ใหญ่แห่งวงการลูกหนัง มาดูสถิติกันเลย ในการพบกันห้าครั้งล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเหนือกว่าด้วยชัยชนะ สาม ครั้ง ขณะที่เรนเจอร์สคว้าชัยได้หนึ่งครั้ง และเสมอหนึ่งครั้ง ฟอร์มล่าสุดล่ะ ยูเต็ดกำลังร้อนแรงชนะ สี่ จากห้าเกมหลัง ส่วนเรนเจอร์สผลงานผสมผสานมีทั้งชนะสองแพ้สองและเสมอหนึ่งนักเตะสำคัญที่น่าจับตามอง ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องจับตาดูบรูโน่ แฟร์นันด์สจอมทัพแดนกลาง ส่วนฝั่งเรนเจอร์สคือเจมส์ทาเวอร์เนียกัปตันทีม และปราการหลังที่แข็งแกร่ง แล้วใครจะคว้าชัยในเกมอุ่นเครื่องนัดนี้ ติดตามชมกันต่อไป แฟนบอลทั้งหลาย ห้ามพลาดเด็ดขาด